สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ผมมีพระ มาให้ชมกันหนึ่งรุ่นครับ นี่คือหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ รุ่นบารมีแผ่ไพศาล หลวงปู่ทวดรุ่นนี้
วางปืนพัดลมเดี๋ยวนี้เลยนะ
เป็นเหรียญ หล่อโบราณเนื้อทองทิพย์ พิธีพุทธาภิเษกวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้านหน้าเหรียญ ด้านหน้าเหรียญ มี นะครับรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดนะครับ ก็จะมีโค้ด นะครับตัวเลข ของออกจากทางวัดนะครับ ด้านหลังของเหรียญ จะมีนะครับ จะมี จะมีตัวอักขระนะครับ ตัวอักขระแล้วก็เลขยันต์นะครับ มีตัวหนังสือหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ก็จะมี นะครับ ตัวหนังสือตัวเลขกำกับหนึ่ง นะครับ สองห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกสี่สองนะครับ น่าจะเป็นการย้อนยุคนะครับ รูปทรง รูปรูปไข่นะครับ ไม่มีห่วงด้านบนครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นบารมีแผ่ไพศาลออกวัดสุทธะ กรุงเทพมหานครปี สองห้าสี่สอง ครับ
รุ่นนี้จะผ่านการตรวจตราตามกฎหมายทุกอย่าง